ท่านผู้ฟังคะมาติดตามเรื่องของการหางานทำกันบ้างนะคะทางกรมการจัดหางานนั้นรับสมัครคนงานไปทำงานที่มาเก๊าค่ะ โดยกรมการจัดหางานได้ร่วมกับสำนักงานแรงงานณเมืองฮ่องกงเปิดรับสมัครคนหางานไปทำงานกับนายจ้างบริษัทประกอบกิจการด้านโรงแรมและคาสิโน โดยเปิดรับสมัครวันที่สิบห้ากรกฎาคมถึงเก้าสิงหาคมสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดเปิดรับสี่ตำแหน่งเจ็ดสิบอัตราค่ะตำแหน่งแรกนะคะพนักงานดูแลทำความสะอาดพื้นทั่วไปจำนวนยี่สิบอัตราค่าจ้าง หนึ่งหมื่นสองพันสี่ร้อย เหรียญมาเก๊าต่อเดือน คิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าหมื่นห้าพันเก้าร้อยเก้าสิบแปด บาท ตำแหน่งที่สองเป็นกัปตันจำนวนสิบอัตราค่าจ้าง หนึ่งหมื่นสี่พันหกร้อยยี่สิบเจ็ด ถึง หนึ่งหมื่นหกพันหกร้อยยี่สิบสาม เหรียญมาเก๊าต่อเดือน คิดเป็นเงินไทยประมาณ หกหมื่นหกพันห้าสิบหก บาทถึง เจ็ดหมื่นห้าพันหกสิบเก้า บาท ตำแหน่งที่สามตำแหน่งบาร์เทนเดอร์ รับจำนวนสิบอัตราค่าจ้าง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เหรียญมาเก๊าต่อเดือน คิดเป็นเงินไทยประมาณ ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบเอ็ด บาท ตำแหน่งพนักงานเสิร์ฟจำนวนสามสิบอัตราค่าจ้าง หนึ่งหมื่นหนึ่งพัน ถึง หนึ่งหมื่นสามพันสองร้อย เหรียญมาเก๊าต่อเดือน คิดเป็นเงินไทยประมาณ สี่หมื่นเก้าพันหกร้อยเจ็ดสิบหก บาทถึง ห้าหมื่นเก้าพันหกร้อยสิบเอ็ด บาท ซึ่งการสมัครจะต้องดำเนินการสามขั้นตอนดังนี้ หนึ่ง ลงทะเบียนระบบอิเล็กทรอนิกส์ สอง สมัครไปทำงานโดยรัฐจัดส่ง สาม เข้าร่วม Open Chat ท่านสามารถยื่นเอกสารการสมัครทางออนไลน์ได้ที่เว็บไซต์ เอช ที ที พี เอส สแลช จี โอ อี เอ ดอท ดี โอ อี ดอท จี โอ ดอท ที เอช ค่ะ